นี่ บ้านพี่สาว เนี่ยบ้านพี่ชาย ลุงลิน นี่บ้านปะหลองลุงแบน อยู่ไปไหนกันมาเนี่ย อันนี้รถไถน้อยใครเนี่ย รถไถน้อยใครนะ
นะ
น่ะ
ที่แบบ
เหรอ
คือ
ซื้อมาเท่าไหร่วะเนี่ย ตอนนั้นนะ
มันนั่นเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นกว่าบาท
มาทำอีกตั้งสามสี่หมื่นกว่านู่น
อืม
มาทำไม่เหลืออะไรแล้ว
โอ้หาเล็กๆงี้สักคันก็พอวะ
ไอ้ดุมไม่ผัก
มาเขย่าฝนมา
อะไร
เก้าอี้ใส่ถุง
<laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็มึงมาผลมาเยอะ
เออ
ขายก๋วยเตี๋ยว
มี
นี่
มีมี หมูเปื่อยด้วย
หมูน้ำ ฮะเนื้อเปื่อย
น้ำตก ทำให้สุดฝีมือ
นี่
เนื้อเปื่อยไง
สุดฝีมือเลยเอาเท่าไหร่เงี้ย
เออ เอาสุดฝีมือ
อืม
ทำให้สุด
ธรรมดา
ขาย
ฝีมือ
ไง
ก๋วยเตี๋ยว
นั่นแหละ
พิเศษหรือธรรมดา
ธรรมดานั่นแหละเดี๋ยวมันก็กินไม่หมดอีก
อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยว
ธรรมดา
เดี๋ยวได้แน่นอนอยู่รอบเนี้ยแหมคนที่ปลูกก็ดวงจังเลยเนี่ย
เออว่ะ
เนาะ
ก็นั่นนะ
ไอ้ตรงนู้นขายปลูกข้าวโพดกำลังออกดอกออกช่อผลมาพอดีจังเลยตรงนั้นนะ
ดวง มีมวยได้ดวงดีแล้วเนี่ยยิมวยเขียนเทียบๆเลยนะเต็มเลยนะ
เสร็จเสร็จแล้วไง
เสร็จแล้วอ่ะ เนี่ยพวกเสียบอย่างเงี้ยโดนดีจังเลยเนี่ยยืนลงเรียงเนี่ย
เนาะฝนมาเงี้ยเนาะ โอ้แต่บ้านล็อกไม่ตก
เอ้าฝนก็ตกกันจะแย่อยู่เลยเนี่ย
ตัวใช่แต่ที่บ้านล็อกไม่ตก
เนี่ยอีรอบที่เขาเสียบกันเนี่ยตกมาสองรอบเลยเนี่ยตกกลางคืน
เหรอ
ได้ตกแล้ววันเนี้ย
ได้แล้ว
ฝนอ่ะ
บ้านล็อกไม่ตก เห็นได้อย่างนี้นะบ้านล็อกไม่ตก
ยิ้มเลยใช่ไหม อ่ะหลวมน้ำไปเลยฮะ
ใส่ไปเลยไม่ต้องมัวแยก
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยใช้หลองมันบ่นไอ้
นี่ก๋วยเตี๋ยว
รถชอยกูทำ
นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวปลาหลองหนองหัวงก
แยกน้ำไปอุ้ยมันบ่น มันบ่นจะตายซะแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวปลาหลองหนองหัวงกนี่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 
อืมมาแล้วว่าฝนนะ มาเลยนะถอนมาเลย
ให้แบงค์ยี่สิบทอนห้าสิบทอนไปเลย
เองอะ
เนี่ย
<laughs> เออ
เนาะ
หาโห
เนี่ยตกแป๊ะๆอย่างงี้มันแค่ได้เย็นเนาะ
แล้วก็ตก
ไม่แปะแล้วมันจะตกนู่นมันมาขาวปุกมันเลย
ตกวันเนี้ย
เว้ ไปไถไล่มึงสิเว้
ไม่ต้องแล้ววิ
เออ อุ้ยจะขุดหลังอยู่ตอดต้นไปหลายวันจัดเด้อ
ยุ่งจังเลย
เวลายางเนี่ย
เออ
พูดกากอ้อยเผามาเผาป่างานงอกก็ยังว่าด้วยงานงอกเขาไปก็ไปหวดทิ้งเนี่ย ก็มันลวกหมดเลยอะ แต่เป็นของคนอื่นตายหาเลยนะหรอ
ลามเข้าไป
ว่าไปเดี๋ยวเราพูดออกไปหมดนะหรอที่ตอนช่วงแรกอะ
ช่วงนี้ขายก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวป้าหลองอร่อย นี่
เออ
ใครจะมาซื้อก็มาตอนเนี้ย
ตกแน่วันนี้
ตกตก
ไหนก็ตก